บ้านข่าวบันเทิง
ช่วงถกประเด็นข่าวแซ่บ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการบ้านข่าวบันเทิงค่ะ ช่วงนี้เนี่ยเราจะเป็นช่วงถกประเด็นข่าวแซ่บซึ่งก็ร้อนแรงแล้วก็เป็นกระแสแล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของเหล่าดาราต้องบอกเลยนะคะว่าเหล่าดาราเนี่ยค่อนข้างที่จะโดนเรื่องนี้เยอะที่สุดก็คือการวิพากษ์วิจารณ์จากพวกโซเชียลเน็ตเวิร์กพวกนักเลงคีย์บอร์ดหรือใครก็แล้วแต่สมมติว่าวันนี้เนี่ยแพทลงรูปแล้วใน Facebook หรือว่าใน IG เนี่ยลงไปปุ๊บลงไปมันก็จะมีละบางคนก็จะเข้ามาว่าน่ารักจังเลยแล้วก็ฝากร้านต่อ <laughs> ซึ่งมันเป็นปกตินะคะอย่างเช่นน่ารักจุงรองเท้าคู่ละ200เสื้อกล้ามตัวละ500หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ยังดูน่ารักยังพอเข้าใจได้ที่มีเข้ามาชมมีอะไรแต่บางคนเนี่ยเข้ามาสร้าง IG ขึ้นมาเพื่อด่าดาราโดยเฉพาะแพทเคยเจอเหมือนกันอยู่ 2-3 คนอะไรอย่างเงี้ย 2-3 อันที่พอเราเข้าไปดูใน IG เขาก็เป็น private แล้วก็ไม่ลงรูปหรือบางคนก็ใช้โปรไฟล์รูปของใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์อย่างเช่น หน้าเมนจะสวยเลยทำไมดูโทรมเอ๊ะจมูกนี่ก็ไม่สวยตาไปทำที่ไหนมาไม่เห็นจะเลิศหุ่นก็ไม่ดีช่วงนี้อ้วนไปหรือเปล่าครับพี่ท้องหรือเปล่าเป็นโรคคือโดนต่างๆนานาแค่ลงรูปเดียวเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นกระแสว่าเอ๊ะถ้าสมมุติเนี่ยนะคะดาราของคุณเนี่ยหรือว่าใครก็แล้วแต่ ลงรูปแบบที่แพทบอกเนี่ยและมีคนเข้าไปวิจารณ์รูปร่างหน้าตาของคุณแบบเสียหายหายคุณจะทำยังไงคะ
ก็ถ้าเกิดว่าแฟนๆมาแม้ในไอจีนะคะบอกว่าไม่เห็นสวยเลย หน้าตาก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละใช่ค่ะถูกไม่สวย ก็ยอมรับไงว่าเป็นคนไม่สวยแต่ว่าดูดีดีไงอยู่บนเวทีเราต้องมั่นใจในตัวเองสวยไม่สวยเราไม่สนเรารู้แต่ว่า เรามีความสุขสภาพเราเป็นอย่างนี้ทุกอย่างในร่างกายเราพอดีไหมเต็มร้อยไหมพอใจไหมในเมื่อเราพอใจแล้วใครจะมาเม้นไม่เป็นไรยอมรับสภาพแล้วก็มีความสุขหน้าเวทีไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวต่อไปข้างหน้าจะสวยยิ่งกว่านี้
ผมก็เฉยๆนะ เฉยๆแต่ว่าในความรู้สึกผมอะ คนบางคนเนี่ยอยู่ในโลกมนุษย์เนี่ยผมเชื่อเลยว่าโซเชียลเนี่ยผมทำใจแล้วเมื่อก่อนก็ ทำไม่ได้นะทำไมต้องมีคนมาว่าเราต้องมีคนมาอะไรเราเงี้ย ถามตรงว่าผมเฉยๆอะเพราะที่คุณพูดกันก็ใช่ที่คุณบอกกันแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มัน อันไหนมันไม่ดีไปพิมพ์ดีกว่าคนเหมือนเราฟังแล้วเราก็รู้สึก ถ้าเป็นคุณนะผมไปพิมพ์อย่างเงี้ยคุณก็ต้องรู้สึกไม่ชอบแต่ถามว่าตรงเลยนะตอนนี้เฉยๆมากไม่ได้อันนี้อะไรไม่ได้ซีเรียสอะไร
ก็ถ้าเขาวิจารณ์ผมว่าทำไมผมไม่หล่อทำไมผมนี่ก็ผมก็จะตอบว่าทำไมไม่มาเป็นดาราเองล่ะครับ อือฮึแล้วจะรู้ว่ามันเป็นยังไงครับ
โดนติใน IG เรื่องรูปร่างหน้าตาครับผมติได้เลยครับผมด่าผมได้เต็มที่ครับอย่าด่าพ่อผมก็พอครับ โอเคครับผม ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธครับผมอย่าให้เจอตีด้วยไม้ ไม่โกรธครับผม
ก็ถ้าเกิดมีแฟนๆมาติใน IG อะไรเงี้ยซึ่งโดนประจำเลยโดนทุกอย่างเลยผมสั้นผมยาวขานู่นนี่อะไรเงี้ยนะคะก็ถ้าเกิดว่าติกันเป็นแบบขำๆอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่ามาว่ากันแรงๆก็จะมีคนบล็อกให้อะไรเงี้ยค่ะบล็อกเลยแล้วก็ลบคอมเมนต์ออกอะไรเงี้ย
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วดาราทุกคนเขาก็ไม่สนใจนะคะเขาก็บอกให้ดูที่ผลงานมากกว่าและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคุณน่ะดูดีอยู่แล้วเชื่อแพทเถอะไม่งั้นเนี่ยเขาไม่เข้ามาดูรูปคุณไม่มาติดตามและไม่มา follow คุณเพื่อที่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์หรอกค่ะแต่อาจจะเป็นไปได้หลายๆอย่างบางคนว่างจัดบางคนมีอคติส่วนตัวบางคนอาจจะชอบคนนี้มากกว่าเราหรืออาจจะไม่ชอบเราแล้วก็เข้ามาว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือบางคนก็สร้างกระแสก็มีนะที่ใช้วิธีพวกนี้เป็นการสร้างกระแสให้ตัวเองดังขึ้นมาอย่างเช่นถ้าสมมติวันนี้มีคนมาด่าแพทแพทกลับเข้าไปด่าเขาต่อแอดไปแท็กไปแล้วก็ทุกคนก็มาช่วยช่วยกันอย่างเงี้ยกลายเป็นไอ้คนนั้นเนี่ยดังขึ้นมาอยู่ดีๆก็เป็นเพราะว่าแค่มาด่าเราเพราะนั้นเนี่ยการไม่สนใจการที่คิดว่า เราทำงานเราหาเงินแล้วสุดท้ายงานเราก็มีเงินเราก็มีทำไมเราต้องไม่แคร์กับแค่ไอ้ตัวอักษรแค่ไม่กี่ตัวอันนั้นก็ถูกนะคะส่วนคนที่คิดจะทำแบบเนี้ยถ้าทำเพราะรักสนุกทำแล้วทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยอย่าทำดีกว่านะคะอ้าวมาถึงอันนี้กันบ้างดีกว่าค่ะแอบส่องกองถ่ายค่ะวันนี้เนี่ยแพทขอไปส่องกองนี้เลยนะคะกองถ่ายภาพยนตร์เรื่องสตรีเหล็กนั่นเองนะคะเขาบอกว่าสุดฮาสุดมันสุดยังไงไปดูฉากสุดท้ายกันเลยค่ะ
ช่วงแอบส่องกองถ่าย เห็นนักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยแบบนี้นะครับก็อย่าตกใจคิดว่าเป็นช่วงข่าวกีฬากันนะครับ แต่นี่เป็นอีกหนึ่งฉากของภาพยนตร์สุดจี๊ดแห่งปีเรื่องสตรีเหล็กตบโลกแตกหรือสตรีเหล็ก 2014 ของผู้กำกับพจน์อานนท์นั่นเองครับ ซึ่งนี่ก็เดินหน้าถ่ายทำมาจนถึงฉากสุดท้ายกันแล้วนะครับซึ่งฉากนี้ผู้กำกับของเราเนี่ยก็ได้ดึงนักวอลเลย์สาวทีมชาติไทยมาร่วมแจมกันด้วยซะเลยทางด้านนักแสดงนำอย่างคุณฟิล์มณัฐภูมิและคุณแท็กพลันยูเนี่ยก็ไม่น้อยหน้านำทีมแต่งสาวโชว์ความสวยสะพรึงมาฟาดฟันกันอย่างเต็มที่ฝีมือเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่าใครเก่งกว่ากันแต่ลีลาเนี่ยผมว่าสูสีกันเลยล่ะครับ ถึงแม้ว่าอากาศเนี่ยจะร้อนตับแทบแตกแต่ทุกคนเนี่ยก็ยังมีสปิริตการแสดงกันอย่างเต็มที่
จริงๆแล้วเป็นคนคนเดียวที่เล่นวอลเลย์แบบไม่ต้องอยู่ในทีมก็ได้ เป็นคนที่ไม่ต้องมีเป็นคนที่ไม่ต้องมีก็ได้
เดี๋ยวคุยนะพี่แหม่ม
ก็วันนี้ก็เป็นการถ่ายต้องบอกว่าเป็นปิดกล้องวันสุดท้ายนะครับ ก็เป็นการแข่งขันแข่งเป็นฉากนึกของพวกเราแบบว่าอนาคตของสตรีเหล็กอะไรเงี้ยครับคือว่ามานั่งดูทีมชาติเขาแข่ง พวกเราก็อายุเยอะกันหมดละแล้วก็เลยนั่งนึกว่าเฮ้ยแต่เป็นพวกเราแข่งเนี่ยจะเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นฉากนึกนั่นเอง สู้ไม่ได้เลยอ่ะครับผม สู้ไม่ได้เลย
ขยับนิดเดียว
ครับเขาตบวันนี้โอ้โหแบบทีมชาติกับตัวแบบว่ายิ่งกว่าสำรองยิ่งกว่าสำรองยิ่งกว่าสำรองอ่ะพวกเราอ่ะ
วิ่งกันวน
ก็ขอฝากสตรีเหล็กตบโลกแตกด้วยนะครับรับรองว่ามันแน่นอนไม่เหมือนกับภาคไหนๆนะครับแล้วก็ภาคนี้เนี่ยเป็นการรวมตัวของเหล่านักแสดงเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็อีกมุมมองหนึ่งของสตรีเหล็กที่ทุกคนไม่เคยรู้ครับได้มาดูกันในหนังแน่นอนครับ
เบื้องหลังยังสนุกขนาดนี้ของจริงจะสนุกขนาดไหนธันวาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ตบระเบิดฮากระจายแน่นอนครับ
ถือว่าเป็นภาพยนตร์รีเมคที่น่าดูมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่พี่พศดึงมาเล่นเนี่ยโอ้โหใครจะไปคิดว่าจะแบบมันจะแน่นได้ขนาดนี้ ทั้งหน้าทั้งผมทั้งการแต่งตัวทั้งบทบาทความฮาที่ได้รับเนี่ยบอกเลยว่าแพทดูเบื้องหลังเนี่ยแพทขอเลยนะ ขอตั๋วฟรีจากพี่พศ2ใบ ที่จะเอาไปดูหนังเรื่องนี้นะคะสำหรับสตรีเหล็กซึ่งก็ใกล้จะเข้าโรงภาพยนตร์กันเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครรอดูรอติดตามกันได้เลยค่ะ แต่ช่วงหน้านะคะรับรองว่า ฮอต มากๆแพทก็ไม่อยากจะแบบอะไรมากนะคะ เพราะโฟกัสของแพทเนี่ยไปอยู่ที่หนึ่งคน ซึ่งเขา น่ารักมาก พูดแล้วน้ำลายสอ เดี๋ยวพักกันก่อนดีกว่าค่ะ
บ้านข่าวบันเทิง